อะไร
ทำอะไรวันนี้รวมพลออฟฟิศก็คือ
อืม
feel ว่าอยากเที่ยวไงแต่ว่าไม่รู้จะไปเที่ยวไหนแล้วทีนี้เราก็แบบหาใกล้ๆแบบพัทยาแล้วก็ทีนี้เจอสวนสัตว์แต่ไม่ใช่เขาเขียวไม่ใช่อะไรใดๆก็คือสวนสัตว์แปลก
อืม อ่า
เออสวนสัตว์แปลก
ก็คือจะเป็น feel ที่ชื่อว่า Monster Aquarium พัทยา นี่เป็นไง คือเป็นสวนสัตว์แปลกที่เออเห็นว่าน่าสนใจดี
เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่า เออเออ
โอเค
นะอันนี้นะคะจะเป็นโลโก้ของเขาเลยว่ามีสัตว์เอ่ยอะไรอะไรบ้างอ่ะต่อไปอันนี้นะคะจะเป็นหน้าทางเข้าอ่า
โหมันอลังการมากนะ
ทุกคนเห็นภาพกันหรือยังคะแบบเริ่มเห็นว่าอ่า
อ่า มีไดโนเสาร์ด้วย
ยังไงยังไงข้างในอาจจะมีไดโนเสาร์หรือเปล่า
เลย
พี่ว่าอยู่แถวนี้แหละสองร้อยห้าสิบ
อุ้ย
พูดได้ไหมนะจี้
แถวแถวไหนนะ
โอเคโอเค
อ่าต่อไปนะคะนี่จะเป็นรูปรวมที่เขาถ่ายกันมาว่าแบบเออตรงนี้มีอะไรบ้างข้างในมีองค์อุโมงค์ปลาอะไรใดๆอะไรอย่างนี้อ่ะก็ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่กันบ้างคะ
พี่เห็นไดโนเสาร์พี่รู้แล้ว
สอง
สองร้อยห้าสิบ
สิบ
คือแปลกแปลกคุ้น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 ๆอ่ะ
แปลกแปลกอ่ะสูงหรือต่ำไป
ต่ำไปเอ้ยสูงไปสิ
อ้าว
เอาสูงไป
สูงไปนับเลขผิดนับเลขผิดนะ
สูงไปสูงไป
ตอนแรกตอนแรกมองไว้สูงนะอย่างเงี้ย
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
สูงเท่าไหร่
ตอนแรกมองว่าสูงประมาณสองร้อยยี่สิบเซน
เอออ๋อ
ห้าร้อยประมาณห้าร้อยพอบอกว่าถูกกว่านี้สองร้อยสามสิบนะ
โอ้โห ก็ก็ยังสูงไปอยู
ว่าสูงไปอีกเหรอ่
ไม่ราคามันน่ารักกว่าที่ทุกคนคิด
ใช
ตา
่
จริงๆมันไม่ได้เหมือนแบบสัตว์แปลกแล้วต้องแพงนะ
ตาน่ารัก
ใช่
เออเอาดีๆ
เขาขายเอาสังคมหรือเปล่า
เออ
ขายสังคมเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าขายเอาสังคม
เอาสังคมเอาสังค
โอเค
ไ
ม
ขายเอาสังคมพี่ว่า
ง
ร้อยยี่สิบอ่ะ
อืม เข้าได้เด็กเขาได้ร้อยยี่สิบเนี่ยเด็กเขาได้อ่ะ
เออ
แต่ฟิล
ราคาผู้ใหญ่เนี่ยเท่าไหร่
ขออีกนิดนึงอืมขออีกนิดนึง
อีกนิดนึงขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ใส่
ร้อยร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเหรอ นิดเดียวนิดเดียวโหซื้อหวยไม่ถูกเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้สูงไปหรือต่ำไป
สูงไปสูงไป
สูงไปร้อยยี่สิบใช่ไหม
มันก็เหลือเลขเดียวแล้วเอา
ร้อย
เออ
จริง
ห้าสิบเป๊ะๆเลย
อ่ะถูกต้อ
โอเค แตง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 โอเคค่าเข้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ง เก่งมาก ใช่อันนี้นะก็ก็คือราคาผู้ใหญ่นะคะร้อยห้าสิบบาท เด็กคนไทยก็แปดสิบ ถ้าแบบต่ำกว่าร้อยเซนนี่ก็เข้าฟรีเลยค่ะ
ก็จะเป็นในเว feel เราคันเข้าเพราะว่าเราอยากเข้าฟ่รี
ใช ถูก หรือไม่เราก็อาจจะแบบไปย่อกระดูกนิดหน่อยเพื่อให้เข้าสวนสัตว์เออ
เอาไปเลยไปเลย ไหนๆเราก็จะไปแล้วอยากให้ทุกคนมาลองทายสัตว์แบบบางชนิดดิอะไรอย่างนี้
แต่ก็บอกเลยนะว่าไม่ได้ง่ายแต่ละตัว ตัวแรกนะคะ ตัวอะไรเอ่ย
ขอ
คุ้นมากเลยอ่ะ คุ้นมากเลย
เหมือนอะไรเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เหมือน
คนที่นั่ง
ที่ว่าตระกูลกันลอก
ไม่
กันลอก
น่าจะกระจอกนะ
ไม่เอาเอาเอาง่ายๆตอนนี้คือตระกูลผิดหรือยัง
ผิด
ผิดตั้งแต่ตระกูลแล้วด้วย สาม
หางมันเหมือนหนูนะ
แต่คล้ายๆคล้ายๆตระกูล
ชะมด
ใช่
อืมชะมดใช่แต่ว่ายัง
ใช่แต่ว่ายัง
ใช่
ยังไม่ถูก
ยังไม่ถูก
อืม
หรือยังยังไม่เปลี่ยนอีก
ยังไม่
ขึ้นต้นด้วยอะไรอ่ะ
ขึ้นต้นด้วยโคโคอะไร
โลนา
โคโย
ไม่ใช่
โคโยตี้
ไม่ใช่
โคลัมเบีย
ไม่ใช่โคอะไรอีกโคอะไร
โคขุน
คุณทองอร่อย
อืมก็จะอร่อยไป
โค
ยอม
ตัวนี้นะคะคือโคอาติเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับแรคคูนเหมือนไหมไม่เหมือนตัวนี้เนี่ยจะแบบสามารถทำกายกรรมได้บิดข้อมือได้ต่างๆอะไรอย่างนี้เออแล้วเป็นสัตว์กลางวันอ่ะต่อไป
เลย อ่ะ แล้วก็คือทำอะไร
เรื่องของนาย
น้อง
อ่ะต่อไปนะคะคือตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยคุ้น
เต่า
โนเต่า
สิงโตทะเล
โห
เหมือนมากเลยน้องอุ๋ง
น้อง
เออไอเดียไอเดียไอ่เดียนี้เข้าท่า
ไม่ใช แต่คล้ายๆเต่า ตระกูลเดียวกับเต่า
สภาพ
อ่ะถูกต้องเก่งเกิน
เก่งเกินด้วย
โอเค
เก่งเกิ
เก่งเกิน
นอัตภาพนะคะเป็นเต่าเนี่ยแหละแต่มีลักษณะเด่นก็คือลำตัวเนี่ยจะแบนจมูกจะแบน
แม้แต่เขาไม่มีเขาไม่มีอะไรนะ
ไม่มีกระดองกระดองจะไม่
แล้วก็ดูตาหลัง
เออ
แข็งไงเออ
เออ
อ๋อ
กระดองไม่แข็งแปลก
โอเค
อย่าไปก่อน
ตัวอะไรเนี่ย
จิ้งจอก
จิ้งจอกอะไร
จิ้งจอกหูใหญ่
โอ้ย
ชื่อชื่อชื่อดีกว่าจิ้งจอกได้ศูนย์จุดห้าละ
จิ้งจอก
มันมีจิ้งจอกนำหน้าเหรอ
ใช่พันธุ์อะไร
เป็นชื่อภาษาอังกฤษ
จิ้งภาษาอังกฤษด้วย
ใช่
อืม
อ่ะให้ตอบให้ตอบให้ตอบ
ยอม จิ้งจอก
เป็นเด็กฟอก
ถูกต้
เป็นเด็ก
เป็นเด็ก
อง
ฟอ
น้องเป็นเขาเรียกอะไรนะจิ้งจิ้งจอก
ขนาดเล็ก
จิ้งจอกขนาดเล็ก
แต่หูใหญ่มาก
เออน้องจะแบบว่ารับเขาเรียกอะไรเสียงได้ได้ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะตัวเล็กๆใช่
ใช่ใช่ห้ามไปตะโกนใส่หูน้องนะ
ก็จะไปตะโกนนี่
อ๋อ
อืม
ไม่ได้น้องจะแบบว่า
ใช่
สิบสิบสี่ล้านเสียงได้ยินป่ะคนเนี้ย
หูแตก
อุ้ย
ก็อาจจะไม่
น้องตัวเนี้ยจะเป็นสุนัขจิ้งจอกที่เล็กที่สุดน้องน่ารักเนาะต่อไปตัวอะไรเอ่ย
จิ้งจอก
เฮ้ย
ไอ้นี่ไง
ชูการ์ไรเดอร์
อ่ะถูกต้อง
ไม่ต้องไปอย่างเงี้ยง่ายจังงง
เห็นไหมมันก็ไม่ได้ยากอันนี้นะคะเป็น sugar glider หรือว่าบางครั้งนะคะเราจะเรียกว่าจิงโจ้จิงโจ้อะไรจิง
จิงโจ้บิน
โจ้อะไรอ่าถูก
เอาเหรอเอาไม่รู้เดาแล้วเนี่ย
แต่ นางจะเป็นจิงโจ้ร่อนจิงโจ้บินอะไรอย่างนี้ใช่
จิงจิงโจ้ร่อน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 
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะคะก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะเห็นว่าคนเลี้ยงบ่อยอะไรอย่างนี้รู้ไหมว่าน้องมีกระเป๋าหน้าด้วยนะเหมือนจิงโจ้อะ
หรอ
อื
น้องใช่
ม
นี่
เฮ้ย
อะไรเอ่ย มีใน TikTok นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้าเหมือนคนเลยอ่ะลิง
ลิงชาชาลิงชาชาใช่ไหม
ชาชาเป็นลิงอะไร ชาชาเป็นลิงอะไร
ลิงชาชา
นี่หน้าเหมือนคนเลยคนลุกเลยอ่ะ
เหมือนเป็นลิงธรรมดาแล้วไปแต่งหน้าเอาใช่ไหม
ใช่ลิงแต่งหน้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ลองพื้นผิดเบอร์หรือ
น้อง
หลาย
เปล่า
มีอยู่จริง
หลายพยางค์อ่ะหลายพยางค์อ่ะ
หายไป
ลองพื้น นี่
สาม
ใช่ไหม
สามพยางค์เท่านั้น
สวนสัตว์เอาลิงลองพื้นมาโชว์
ไม่ใช่
เออแต่ว่าเอาลองพื้นมาเปล่าตาแดงเชียว
ไม่ใช่นะ
โอเคเขาคือเขาคือ
มีสามพยางค์ลองลองทายดู
ชื่อ
สามพยางค์
ขึ้นต้นด้วยสามพยางค์
ลิงสแหม
ชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
ลิงลองพื้นเลย
ลองพื้น
นี่ว่าชื่อภาษาอังกฤษ
ชื่อภาษาอังกฤษ
ใช่
มังกี้
ก็จะครบแล้วนะอีกอีกพยางค์เดียว
คิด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 
เนี่ยรู้รู้แค่
มาอะไรมาอะไร
มา
มาทำไม
ลิงมา
นี่มามา มาบอกหน่อยเร็วมาบอกหน่อยเร็ว
ไปนู่นไป
มา
no จะถูกไม่ถูกจะถูกไม่ถูก
มารีบูน
no
ยอม
อ่ะยอมยอมนี่นะคะก็คือลิงมาโมเสสก็อย่างเนี้ยคนจะชอบเลี้ยงกันอะไรอย่างงี้ก็คือลิงชาชาใช่ไหมเอ
ยอม อืมลิงชาชา
อ๋อ
อ น้องก็จะดังใน TikTok อะไรอย่างงี้ต่อไปเอ๊ะคืออะไรเอ่ย
เฮ้ย ปลาดุก
เนี่ยเนี่ยคือปลาดุกอะไร
ฉันรู้
ปลาดุกท้อง
นี่ดูดีๆดูดีๆเออเนี่ยน้องมีกล้าม
ปลาดุกนักกล้าม ปลาดุกนักปลาดุกนัก
กินก้อนหินนะเหมือนกินก้อนหินเข้าไปอะ
ไม่เราเราเราน้อง
น้องอาจจะกินเวย์โปรตีน
หมายถึงว่าน้อง
นะ
ว่ายท่านี้เหรอ
ก็ก็น้องก็จะอยู่ท่านี้แนวนี้อะไรใดๆของมัน
โอ้
อย่างนี้เหรอ
แล้วแต่อืม
ใช้ได้ใช้ได้
นี่ตัวอะไรเอ่ยอยู่ในมาดากัสการ์
เฮ้ยมัน
คุณคุณนะ
ง่ายอันนี้ง่าย
ตัวอะไรวะ
Meerkat
และคูณ
no ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ
ไม่ใช่ meerkat เหรอ
ไม่เอาตัวอะไรวะ
ไม่ใช่
มันยืนสองขาปะ
ยืนสองขา
มาดากัสการ์มีตัวนี้ด้วยเหรอ
มี
อยู่ในเกาะเทพเจ้า
ใช่ใช่ที่เป็นเจ้าป่า
โอ
เอ้ยที่เป็นตัวร้ายอ่ะ
้
หา
ตัวร้ายเหรอ
ทำไมไม่ทำไมไม่คุ้นเลยอ่ะ
ใช่ ที่มันร้องเพลง I like the move it move it อ่ะเอ
เอาเอาเหรอ
ร้องไงนะ
อ
I like
I like the move it move it อ่ะทำหน้า I like the move it
<laughs> มันคือ
ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรนะ
มัน ลอลิง
เราลิงอ่ะ
ลอลิงไตลาว
อืม นึกออกไหมนึกออกไหม
ขอขอพยางค์แรก
ลี
หา
ลีลีลีน่าจัง
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่อ่ะ
เลยเฉลยเฉลย
ตัวนี้นะคะก็คือลีเมอร์ค่ะ
ลีเมอ
ลีเมอร์ก็คือ
ร์อ๋อ
เป็นตัวคล้ายลิงแต่ว่าส่วนหัวเขาเนี่ยจะคล้ายกับหมาจิ้งจอกเดี๋ยวต่อไปเลยดีกว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะน้องคนเนี้ย นี่
คาปิบาร่า มันคือคาปิบาร่า
ชื่ออะไร ใช
คาปิบาร่่า
อืม
ชื่อคาบิบาร่าเป็นสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ที่สุดในโลกต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะ
อุ้ย
ตัวอะไรเอ่ย
อันนี้คือปกติก็
แปลกไหม
อันนี้เหมือนตัดต่อเลยอ่ะ
เป็นเนี้ย
ปกติอันนี้ปกติ
เหมือนตัดต่อเลยอ่ะ
ก็คือไปเจอก็คือเป็นอย่างนี้เลย
ขานี่เหมือนไก่นะ
ใช่
หืม เหมือนไก่
น่ากลัวอันนี้คือเหมือนโดนเขาเรียกอะไรเหมือนโดนตัดต่อพันธุกรรมอ่ะเออสปีชีส์แบบในห้องทดลองอ่ะ
สปีชีส์เหรอ ไม่ น้องเป็นอย่างนี้จริงๆ
สงสารนะคน ขนลุกขนลุก
อันนี้เป็นหนู
น้องเป็น
ขนลุกเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เป็นหนูแต่ว่าหนูอะไร
หนูนา
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูจิงโจ้เหรอจริงเหรอ
ถูกนี่ไงตรงนี้มันจะเหมือนจิงโจ้ใช่ไหมล่ะ
โอ้
เออมันเหมือนจิงโจ้
คะเนี่ยมันจะ
อุ้ยทำไมเรารู้
ไง ก็ตรงนี้มันเหมือนจิงโจ้แล้วมันก็แบบแห่
อ๋
เอ
อย่างงี้อุ้ย
อ
อ
เราก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆใจได้นะเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลย
ให้ทายอีกว่ามันมาจากไหนแบบ
ฮะ
ภูมิประเทศแบบไหน
ออสเตรเลีย
อ่าถูกเพราะว่ามาจากทะเลทราย
อ๋
ใช่
อะไรอย่างนี
อ้เอ้ยเราก็ฉลาดเหมือนกันนะ
เออ
ใช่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 
เป็นบิ๊กกิฟก็ฉลาดนะทุกคนเป็นบิ๊กกิฟฉลาดนะทุกคนจำไว้คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเราและพวกเราฉลาด
ตอบไม่ถูกสักอันเลย
อ๋อ โอเค
ค่ะก็
แล้วก็ตอบถูกเหมือนกันนะ
โอเค
วันนี้เราก็จะมาประมาณนี้อะไรอย่างนี้
อืมเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันวันไป
ทายถูก
ที่สวนสัตว์
ที่นู่น
ใช
โอ่ เค
เจอกันที่ Monster Aquarium ค่ะทุกคน
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย